เฮ้ยเพื่อน เรามีเรื่องจะปรึกษา ทุกวันเนี่ยเราเหนื่อยมาก เวลากลับบ้าน เมียสั่งให้เราล้างจาน ซักผ้า ถูบ้าน รีดผ้า แถมยังล้างห้องน้ำอีก ส่วนเมียเราเนี่ยเอาแต่ชี้นิ้วสั่ง แม่ เราทนอย่างเงี้ยมาเป็น10 ปีแล้ว เป็นทั้งคนใช้ เป็นทั้งที่ระบาย ล่าสุดเงินเดือนเราขึ้นมาเป็น 45,000แต่ว่าเขาเนี่ยให้เราใช้แค่วันละ 80 บาท ส่วนเขาเนี่ยไม่ได้ทำงานอะไร เราเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว จะไม่ยอมทนอีกต่อไป ถึงเราจะรักเขายังไง เราจะไม่ทนอีกแล้ว สิ่งที่เราจะปรึกษาเพื่อนนะ มีอยู่2ข้อ ข้อแรก ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร ที่มันถนอมมือ ตอนนี้ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร ที่มันถนอมมือ ตอนนี้
ผงซักฟอกยี่ห้ออะไร ที่มันถนอมมือ ตอนนี้
มือเราแม่แตกด้านแล้วก็ลายมือหายไปหมดแล้ว ข้อที่2มีวิธีการพูดยังไง แนะนำเราหน่อย ที่จะเพิ่มขึ้นมาจากที่เราได้วันละ80 บาท เราอยากได้สักวันละ150เราได้วันละ80 บาท เราอยากได้สักวันละ150
ได้วันละ80 บาท เราอยากได้สักวันละ150
มีวิธีการพูดไหมเพื่อน แนะนำเราหน่อย ขอร้องนะ ช่วยเหลือเราหน่อย เราไม่ไหวแล้ว